อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นชูปาชูพากับบรรยากาศที่ฝนกำลังจะตกนะคะ รอบๆนี้ต้นนี้เราปลูกต้นชูปาชูป้าไว้ประมาณ ห้า ปีแล้วนะ ต้นนี้ ห้า ปีแล้วนะคะ เมื่อตอนต้นปีอ่ะติดผลแล้วนะคะ ติดดอกค่ะ ไม่ใช่ติดดอกแล้วร่วงนะคะ เดี๋ยวประมาณปลายปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเขาจะติดดอกกี่ครั้งหรือไม่นะคะ ห้า ปีกับขนาดต้นและขนาดใบถือว่า ต้นใหญ่และสมบูรณ์มากๆนะคะ อันนี้เป็นต้นชูพาชูป้านะคะ อ่ะรอบๆ อันนี้วันนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อากาศก็เลยมืดๆ อาจจะมองเห็นไม่ชัด รอบๆเราจะล้อมไปด้วยลำไยกิตันนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ ก็ เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วก็เพิ่งเก็บผลผลิตไปนะคะ รอบแรก แล้วก็รอบที่สองประมาณ ปลายปลายปีอะค่ะ ก็น่าจะได้เก็บอีกรอบหนึ่งเพราะว่า บางต้นเขาเริ่มแตก เขาเริ่มออกดอกมาใหม่แล้วนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าแต่ละต้นเนี่ยจะมีลักษณะสีใบไม่เท่ากัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวอะค่ะ เราก็เหมือนกับการตัดแต่งกิ่งเขาอะค่ะ ก็รอให้เขาแตกใบอ่อนออกมา ใบอ่อน สีเต็มใบอ่อนๆนะคะ สีเขียวอ่อนๆนะคะ เต็มหมดเลย และนี่ก็เป็นต้น ต้นฝักไอศครีม ต้นนี้ก็ติดผลผลิตแล้วนะคะ แต่ยังยัง เป็นปีแรกอะค่ะ ก็เลยยังติด ไม่เยอะเท่าที่ควร วันนี้ อีกคลิปหนึ่งก็จะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลต้นลำไยกีตันนะทุกคน เพราะว่ามีคนถามเข้ามา จะพูดเกี่ยวกับการ ให้น้ำต้นลำไยกีตันนะคะ ถ้าฤดูร้อนจัดหรือฤดูร้อนนะคะ การให้น้ำลำไยกีตันควรจะเป็นวันต่อวันค่ะ ควรจะให้น้ำวันต่อวันนะคะ หรือหนึ่งวันเว้นวันนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนที่ฝนตกชุกนะคะคุณสามอ่า ไม่จำเป็นเลยค่ะ ให้เยอะไป น้ำให้เยอะไปเนี่ยใบเขาก็จะ ติดโรคด้วยนะคะ แล้วก็ระยะห่างในการปลูกต้นลำไยกิตันนะคะ ที่ทางสวนน่ะ ตอนแรกอะค่ะ ปลูกชิดไปนิดนึง แต่ระยะห่างที่อยากจะแนะนำจริงๆก็คือ เจ็ดคูณเจ็ด หรือ แปดคูณแปด นะคะ เพราะว่า ต้นลำไยกิตันนะคะ ต้นเขาจะค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าไม่ได้ตัดแต่งกิ่งใบอะค่ะ เขาจะแผ่ขยายใหญ่แล้วก็ สูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นลำไยกิตันเวลาเพาะแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ ประมาณหนึ่งปีให้ตัดแต่งกิ่งนะคะ อ่ะที่ทุกคนเห็นอยู่นั้นเป็นต้นเอบิว ต้นเอบิว ก็คาดว่าปีนี้น่าจะติดผลผลิตเหมือนกัน เพราะว่าต้นนี้อายุประมาณสอง สองปีกว่าๆ อันนี้ไม่ได้เข้ามาดูนานก็ติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกแล้ว ต้นนี้ติดดอกแล้ว คาดว่าน่าจะได้ชิมกัน เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง